สวัสดีครับลุงวีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ลุงวีจะมารีวิว สินค้าขายดีประจำร้านนะครับผม
ครับผม
มันคือชุดอะไรครับลุงวี
เป็นชุดของทุเรียนนะครับ
ทุเรียนเนาะ
ครับ
นอกจากลุงวีจะขายอุปกรณ์ในยางพาราแล้วปุ๋ยยางพาราแล้วทางร้านแบงก์การเกษตรก็มีชุดฮอร์โมนสำหรับทุเรียนนะครับ
ครับ
ที่อยู่ตรงหน้าลุงวีก็จะเป็นชุดฟื้นต้น
ครับผม
นะครับทำใบในทุเรียนนะครับถ้าเป็นทุเรียนเล็กนะครับก็ฉีดบำรุงเพื่อกระตุ้นการแตกใบทำให้ใบเขียวเข้มนะครับแล้วก็แตกยอดดีการเจริญเติบโตดีนะครับถ้าเป็นทุเรียนที่มีลูกแล้วตัวนี้ก็ใช้เรื่องของการฟื้นต้นหลังการเก็บเกี่ยวนะครับฟื้นต้นหลังการเก็บเกี่ยวแล้วก็ในช่วงที่ต้องการกระตุ้นให้การแตกใบอ่อนพร้อมกันก็ใช้ชุดนี้นะครับลุงวีลองหยิบตัวซองขึ้นมาดูสิครับ ตัวนี้เป็นเอวากีนนะครับตัวเอวากีนตัวนี้คือธาตุอาหารรวม8ตัวนะครับซึ่งจะเน้นตัวแมกนีเซียมนะครับเพิ่มความเขียวให้กับใบนะครับสามารถทำให้ทุเรียนสร้างอาหารได้ดีนะครับการเจริญเติบโตดีนะครับธาตุอาหารของทุเรียนมีทั้งหมด6ตัวนะครับได้จากดินเป็นธาตุอาหารหลักอาหารรองแต่ว่าตัวนี้จะเสริมธาตุอาหาร ทางใบให้เพียงพอต่อความต้องการของทุเรียนนะครับแล้วก็มีอะมิโนนะครับช่วยบำรุงให้ทุเรียนเจริญเติบโตแข็งแรงดีนะครับสำหรับเอวากรีนนะครับทำให้ใบเขียวเข้มสร้างอาหารเก่งการเจริญเติบโตดีตัวที่2ลุงวี ตัวกลางนะครับตัวนี้ชื่อว่ามาเทมนะครับ ตัวมาเทมนี้จะเป็นตัวสาหร่าย อะมิโนนะครับมาเทมเป็นสาหร่ายอะมิโนซึ่งตัวนี้เป็นสาหร่ายที่สกัดเย็นไม่ผ่านความร้อนทำให้คุณค่าอาหารที่จำเป็นต่อพืชไม่เกิดการถูกทำลายไม่สูญเสียธาตุอาหารนะครับโดยเฉพาะนะครับในสาหร่ายจะมีฮอร์โมนไซโตไคนินนะครับช่วยในการกระตุ้นการแตกไม่ว่าจะเป็นกระตุ้นการแตกยอด การแตกตาดอกนะครับ ตัวมาเทมใช้ได้ทั้ง2ช่วงนะครับกระตุ้นได้ทั้งใบนะครับกระตุ้นได้ทั้งดอกนะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็นทุเรียนเล็กก็สามารถกระตุ้นให้เกิดการแตกใบทั้งแปลงนะครับทำให้การจัดการง่ายรักษาแมลงที่เข้าทำลายทุเรียนได้ง่ายฉีดยาได้พร้อมกันทั้งแปลงนะครับ ตัวมาเทมคือตัวกระตุ้นการแตกใบและกระตุ้นการแตกดอกนะครับทำให้ออกดอกพร้อมกันออกใบพร้อมกันนะครับก็ใช้ร่วมใน ชุดฟื้นต้นได้นะครับตัวนี้ช่วยในการแตกยอดให้ยอดออกพร้อมกันทั้งแปลงนะครับการจัดการง่ายนะครับตัวที่3นะครับ ตัวเอวากีนตัวนั้นเป็นธาตุอาหารรอง แล้วก็ธาตุอาหารเสริมแต่ตัวนี้นะครับ1833จะเป็นธาตุอาหารหลักนะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการฉีดแล้วทำให้โครงสร้างของใบใหญ่นะครับตัวนี้ใบใหญ่ใบหนานะครับและกระตุ้นการแตกยอด ของทุเรียนได้ดีนะครับตัวนี้นะครับทำให้ใบสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นชุดฟื้นต้นและก็ชุดบำรุงทุเรียนเล็กจะเป็น3ตัวนี้นะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนคนไหนสนใจก็ชุดนี้มีขายที่ร้านแบงก์การเกษตรอยู่ตรงข้ามกับสรรพสามิตเมืองเลยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับร้านแบงก์การเกษตรรับปรึกษาปัญหาทุเรียนนะครับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนก็แวะเข้ามาได้นะครับผม มีแค่นี้ก่อนนะน้องวีวันนี้เนาะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ